สวัสดีค่ะ ได้เวลาชมข่าวแปลกแจกข่าวดีกับนีน่ากันอีกแล้ว เรื่องแรกของเราวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของอึน้องช้าง คุณผู้ชมทราบหรือเปล่าคะว่าอึน้องช้างเนี่ยนำไปทำยาได้ด้วยชมเลยค่ะ
นี่น้ำกลับเข้าพเนียดแม่ช้างผังน้ำผึ้งของวังช้างอยุธยาก็ตกลูกปั๊บเป็นช้างพลายนับเป็นช้างเชือกที่หนึ่งร้อยด้วยนะคะคุณขาอุ๊ยตายตายนึกว่าหมอช้างมานั่งจดจดจ้องจ้องรออะไรกันที่แท้ก็มารอเก็บอึลูกช้างก้อนแรกนะสิ กะเอาไปเข้าเครื่องยาโบราณของดีหายากนะจ๊ะข้อบอกข้อบอก
อืมนีน่าก็เพิ่งทราบเหมือนกันนะคะว่าเขามีการทำยาสูตรนี้กันด้วย จากเรื่องของอึน้องช้างตอนนี้เป็นเรื่องของต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวหน้าตาพิลึกที่จังหวัดยะลาพิลึกตรงไหนชมเลยค่ะ
ไอ้เหี้ยมะพร้าวต้นนี้ไม่รู้เป็นอะไรนี่ทั้งต้นทั้งใบขาวซีดจนเป็นมะพร้าวเผือกดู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 ที่ต้นอื่นน้องจิตรลดาเจ้าเบตงก็เพาะมาจากต้นแม่เดียวกันไม่ยักกระเผือกจีแรกก็คิดว่าอยู่ๆใบจะหายเผือกแต่นี่ยิ่งโตก็ยิ่งขาวโอโมซะงั้น อุ๊ยตายตายนี่มาดูหรือมาคำนวณเลขกันจ้ะนี่
ของเขาหน้าตาแปลกจริงๆด้วยนะคะไปท้ายวันนี้ two in one เป็นเรื่องของน้องแมวน้ำแล้วก็น้องหมีด้วยจะป่วนอะไรต้องชมค่ะ
นี่ค่ะ ตรงนี้แหละที่ลูกแมวน้ำขึ้นมานอนบนโซฟาของพี่แอนเนตที่นิวซีแลนด์แม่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 นึกว่าแมวดำแต่มันเป็นลูกแมวน้ำตัวจริงเสียงจริงที่ข้ามถนนขึ้นบันไดแล้วก็เข้ามานอนชิวๆเนี่ยแหละค่ะชเวมาแคนาดาโอ้แม่เจ้าพี่หมีจะไป big cleaning เอ้ยไม่ใช่มันแอบขึ้นรถขยะเข้าเมืองค่ะคุณแหม อย่างนี้ก็ต้องโดนยาสลบจบเหหลับปุ๋ยไม่ต้องห่วงพี่หมีเจ้าค่ะ
จากเรื่องน้องแมวน้ำแล้วก็น้องหมีมาดูคำคมของเราดีกว่านะคะอย่าดีกับคนไกลตัวแล้วชั่วกับคนใกล้ชิดแม้เขียนมาดีมากๆเลยนะคะจากคุณฟูฟองศรีสังแก้วจังหวัดสงขลาของรางวัลทั้งหมดนี้จะส่งไปให้ถึงบ้านเลยค่ะวันนี้หมดเวลาของเก็บตกแล้วก็นีน่าแล้วนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
อยากเป็นกำลังใจ ให้ทุกคน
เจ้าของคลิปรับรางวัลด้วยค่ะ
เก็บตกจบแล้วค่ะ จงปกป้องเรื่องร้ายให้ผ่าน